สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาขับรถเล่นกัน มาส่งของที่ท่าเรือ อันนี้คือท่าเรือเพิ่งเคยมาครั้งแรก นี่ มีรถเต็มไปหมด มีตู้คอนเทนเนอร์เต็มไปหมดเลย เฮ้ย ตรงนั้นมีม้าเขียว ลองขับเข้าไปดูกันเถอะครับ อย่าบอกนะว่าต้องนั่งเรือข้ามไป เฮ้ย แจ๋ว อ้อเรามาดูวิวช่วงใกล้ค่ำ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วก็นั่งเรือ ผ่านกับรถคู่ใจ นี่ครับนั่งมากับผู้ลูกค้า เอ้ย นั่งมากับ ลูกค้าผู้โดยสาร มีอันนี้คนในเรือนะครับ จะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ เกมดี เกมดี นี่ ดูพระอาทิตย์ โอ้ <laughs> เดี๋ยวดำน้ำ เดี๋ยวดำน้ำ นี่ เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว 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 จอด ยัง กำลังเทียบท่า นกเมาเรือปะนะ <laughs> นกเมาเรือ เฮ้ย นี่ เรียบร้อย เราจะพาผู้โดยสารไปส่ง เป็นไงครับ เมาเรืออยู่โบ แต่ผมเมามากเลย ไปทางไหนล่ะเนี่ย ตึกอะ ตึก ไปทางนี้ได้เหรอ เอ้ย ไปยังไงเนี่ย ไหนนะ ขับเข้าเส้นทางแป๊บ นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันให้ไปทางไหนเนี่ย มันให้ไปทางไหน เดี๋ยวกลับเข้าเส้นทางแป๊บ เดี๋ยว แมปอยู่ไหนเนาะ โอเค เข้าเส้นแล้ว ทีนี้ แต่ว่าหัวมันกลับมาทางเรือเหมือนเดิม โอ้ สงสัยเมาเรือของแท้ครับ เมาเรือของแท้ <laughs> โอ้ เราเดี๋ยวลองขับตามรอยใหม่แบบช้าๆ เห็นหลังคาแล้ว เห็นหลังคาแล้ว นี่ไงทางออก โอ้เอ้ย เมาเรือล่ะ เดี๋ยวเมาเรือของแท้ โอ้ ผมสิฮอดไวอยู่บ่ครับ โชเวอร์ เอ้ย โชเวอร์ ต้องโซเฟอร์ครับ โอ้ย ฮอดไวอยู่ครับ ผู้โดยสารเดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งครับ รถคันนี้โคตรแรงเลย ผมได้รถมาใหม่ รออีกอึดใจหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาไปส่งถึงที่เลย ดู บรรยากาศดีดี นั่งรถชมวิวนะครับผู้ลูกค้า <laughs> อายอายอาย <laughs> หลงแมป ดูแมปทีไรจะบรรลัยทุกครั้ง แมปก็เล็กนะครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย เฮ้ย เกือบชน นะ ไม่ต้องแวะดอกเนาะ เราไม่หิวข้าวหรอก เราจะพาผู้โดยสารไปส่ง รถหลายแท้ รถเยอะแท้ ทางนั้นไม่ให้ไป งั้นเราก็ตรงไป ตรงไปเลย โอ้โห โอ้สวยมาก กว่าจะได้รถคันนี้มานะครับ เป็นไงครับ ชอบไหมครับคุณลูกค้าครับ เห็นรถตำรวจข้างหน้าแล้ว แหน่แหน่เอ๊ะ หักไปทำไมทาง อ้าว รถชนตูด <laughs> รถชนตูด น้อย ตำรวจไม่เห็นไม่เป็นไรหรอก ไปไปไป ไป อุ้ย อยากได้รถ SUV มันจะมีมาให้ไหมนะ แต่ตอนนี้ก็ขับอันนี้ไปก่อน เมื่อวานขับ Ambulance <laughs> วันนี้เป็นคัน นี้เป็นคัน นี่ขอแซงอ่ะ ขอแซง โอ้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  รถแรง รถแรง ฟิว ใกล้ถึงทางโค้งแล้ว เดี๋ยวพาคุณลูกค้าไปหมุนติ้วก่อน หมุนติ้ว หมุนติ้ว เอ๊ะ มันต้องไปวนตรงนู้นก่อนใช่ไหม ขับไปก่อนแล้วกัน เหยียบให้มิด เนี่ย มันไปทางโน้นปะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> หลุดแมป <laughs> ไปทางไหนนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน กลับรถ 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 ลูก รีบกลับรถเร็ว เดี๋ยวมีรถมาหรือมีรถมา <laughs> เมาเรือของแท้ โอ้ โอ้ เมาเรือ เมาเรือ เฮ้ย ลูกค้าบอกว่าผมจะได้ถึงตอนไหนเนี่ย <laughs> โอ้ย รถมา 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 รถมาแล้ว รถมาแล้ว รีบเลี้ยว รีบเลี้ยว นี่ จริงๆมันไปทางนี้ไม่ได้หรอก แต่ว่าแอบมา หมุนเลยลูก หมุน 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 นี่ ได้แล้วทางหลักแล้ว เข้าแมปแล้ว เข้าแมปแล้ว เข้าตาม GPS แล้ว อย่าลูก อย่าไปทำให้ใครเห็นอีก <laughs> ลูกค้าครับ เหยียบไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้ค่าขนม <laughs> เดี๋ยวผมให้ค่าขนม <laughs> โอเค เข้าเส้นหลักแล้วใกล้ถึงแล้วนะคุณลูกค้า ขอประทานโทษนะครับผม เมาเรือไปหน่อยครับ ไม่เคยขึ้นเรือนะ ขึ้นเรือลงจากเรือแล้วก็มาขับต่อเงี้ยไม่ไหวแล้วผมเมาเรือนะครับ ใกล้ถึงแล้ว รอบนี้จะไม่ให้ทำผิดหวัง จะไม่ให้ทำผิด จะไม่ให้ผิดหวังครับ จะทำไม่ให้ผิดหวัง โอเค ใกล้ละใกล้ละ แซงเลย แซงขวาเลย
Exit right.
แหวน มีแบบว่า ไม่เคยแบบ เล่นข้ามประเทศใช่ไหม
Turn left.
รับงานรองรับส่งของข้ามประเทศดู โอ้โห มีตรงตรวจ อันนี้ไม่เห็นไฟแดงขอถอย <laughs> ขอถอย ก็คือเหมือนว่าไฟแดง เอ้ย ไม่ใช่ไฟแดง <laughs> อะไรเนี่ย ก็คือตอน มันมีไปส่งต่างประเทศใช่ไหมครับ ต่างประเทศมันก็จะมีแบบ ตรวจคนเข้าเมืองตรงที่มันเป็นแบบตม.อะไรเงี้ย มันก็จะถาม เดี๋ยวถ้าได้ไป ส่งต่างประเทศเดี๋ยวจะอัด คลิปมาให้ดู มันก็จะถามว่า คุณไป ประเทศไหน ปลายทางของคุณนะ ไปประเทศไหน แล้วก็ ของที่ส่งคืออะไร วันนั้นลืมดูครับ ตอบผิด โอ้โห ตอบผิด เอ้า <laughs> มัวแต่ไม่ นั่นน่ะ เมาเรือของแท้น่ะ เมาเรือของแท้น่ะ โอ้ย รีบถอยหลังก่อน เฮ้ย รถยังไม่มาเลยอะ รีบถอยก่อน ไหนอะ ไหนอะ เจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ย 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 รถข้างหลังมาแล้ว เข้าเกียร์ เข้าเกียร์ <laughs> โอ้ยหนอ
Turn left.
คุณลูกค้าบอกว่าจะไม่ขึ้นมันรถมันมาอีกแล้วคันเนี้ย <laughs> โอ้ ผมไม่ไหวอะบอก พาผมไปไหนก็ ไม่รู้
You have reached your destination.
เดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงที่เลยครับ แบบจัดเต็มเลยครับ รอผมสักครู่ เดี๋ยวผมไปส่ง โอ้ย บริการดีประทับใจใส่ใจคุณลูกค้า <laughs> พาไปทุกเส้นทางที่เขาไม่ให้ไป <laughs> เอาจอดก็บ่ได้อีก รอแป๊บหนึ่งนะครับ คุณลูกค้าถอยก่อนถอย บ่เข้าล็อกครับ มันไม่เข้าล็อก นี่ถึงแล้วนะ ถึงแล้วแต่ว่ายังไม่จอด จอดยังบ่ได้ เอาปรับใหม่ก่อนนะครับ ปรับมุมมอง <laughs> อ่ะ โอเค ขอบคุณมากครับ คุณลูกค้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ